คลิปนี้รีวิวหูฟังสไตล์แบบ in-ear ใส่แล้วนุ่มนิ่มทำให้เราเพลิดเพลินกับการฟังเสียงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับหูฟังรุ่นใหม่จากแบรนด์ TOZO มีชื่อรุ่นว่า AgileNova ครับ ถ้าเกิดว่าขายแพงก็คงจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่แพงเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS ได้ด้วยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องสีสันที่มีจำหน่ายครับ หูฟังทั่วๆไปก็คงจะมีแค่สีขาว สีดำ แค่นี้จบแล้วใช่ไหม แต่สำหรับรุ่นนี้ครับ โอ้โห ความสวยงามบังเกิดแล้ว เพราะว่าตัวเลือกแรกนะครับ เขามีชื่อสีว่า Nova Purple เป็นแนวแบบเคสสีม่วงสว่างสว่าง ม่วงแบบดู bright bright มันสวยอะ่ะเออมันมันสดใสด้วยแล้วมันก็ออกเป็นแนวโทนสีอ่อนๆนะ แล้วความสวยงามเนี่ยก็อยู่ตรงฝาปิดของเขาด้วยนะครับ ซึ่งสามารถมองทะลุโปร่งแสงได้ กับอีกสีหนึ่งนะเป็นสีที่เราคุ้นตาอยู่แล้วนั่นคือสีดำเลยฮะ Nova Black หัวข้อแรกครับที่กันละอองน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ หัวข้อที่สองครับใช้งานได้นานสุด เจ็ด ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง หัวข้อที่สามครับ driver เสียงนี่มีขนาดอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตร เดี๋ยวว่ากันว่าเรื่องเสียงจะเป็นอย่างไร หัวข้อที่สี่ครับ delay ต่ำเพราะมี game mode หัวข้อสุดท้ายครับ รองรับ TOZO App เรามาเริ่มแกะกล่องดูสิ่งที่อยู่ด้านในกันดีกว่าครับเราจะพบว่าด้านในมีสาย ยู เอส บี Type C แถมให้อยู่แล้ว สิ่งถัดมาครับ ด้วยความที่เป็นหูฟังแบบ In-Ear ก็จะต้องมีจุกซิลิโคนหรือว่า Ear Tip เอามาให้เราสามารถเปลี่ยนขนาดได้ครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยเอาเป็นว่าเขาให้มาทั้งหมดคือ สาม ไซส์ด้วยกัน สิ่งถัดมาครับ เอกสารคู่มือเนี่ยมีให้อ่าน แต่จะอ่านหรือไม่ไม่รู้แล้วกันนะ แล้วคราวนี้เราแกะแงะตัวพระเอกออกมาครับอืมเดี๋ยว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 ขอหยุดภาพตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่งเอ่อไอตัวเคสสีดำเนี่ยพอมันโปร่งใสตรงช่วงบริเวณฝาปิดแล้วเราจะเห็นหูฟังพอดีเนี่ย เมื่อเรามองผ่านๆนั้นเราจะเห็นว่ามันมีสีเหลืองตัดตรงกลางพอดี เฮ้ยดูสวยอ่ะ คือมันดูเป็นเฉดสีที่ตัดกันพอดีเป๊ะเลยนะ แต่ว่านั่นไม่ใช่สีหูฟังครับ มันคือสติกเกอร์ที่บอกให้คุณเนี่ยดึงออกเฉยๆเอาโธ่ถ้าเป็นสีดำตัดสีเหลืองมาให้ตั้งแต่โรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห ผมบอกได้เลย เป็น two-tone ที่ดูโดดเด่นมากๆอ่ะ เอาล่ะแกะกล่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาพูดเรื่องดีไซน์กันเลยดีกว่าครับ เจ้าตัวเคสชาร์จของเขาเองเนี่ย จุดเด่นของตัวรุ่นนี้นะ ผมว่ามันคือฝาเปิดปิดเนี่ยแหละ ที่เราสามารถมองทะลุเข้าไปด้านในได้อย่างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้ใส่กลิ้งนะ มันเป็นแบบว่าทำเป็นโทนขุ่นๆหน่อย ซึ่งก็มีความสวยคล้ายๆกับความรมดำที่กระจกอะไรประมาณนั้นแต่ว่าบริเวณด้านล่างของตัวเคสชาร์จ เราจะพบเป็นรูชาร์จ ยู เอส บี Type C ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับว่ารองรับการชาร์จ wireless ชาร์จผ่านสายเท่านั้นเลย พอเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าไอตัวหูฟังเนี่ยได้ถูกจัดวางเป็นแนวตั้งนะครับ ซึ่งก็ดูทั่วๆไปแต่ตัวนี้มันมีความสวยตรงที่เขาพยายามเล่นระดับชั้นครับช่องตรงกลางเนี่ยมันเว้าเห็นตัวก้านหูฟังได้ เขาทำให้มันดูสวยแค่นั้นอ่าเป็นงานดีไซน์ หูฟังฝั่งไหนเป็น L กับ R เนี่ยดูอย่างไร ก็ต้องไปสังเกตที่บริเวณก้านหูฟังด้านในนะครับ เขาจะมีเป็นตัวหนังสือสีขาวที่เป็นการสกรีนเนี่ยเขียนบอกเอาไว้นะครับ แต่ถ้ามองมุมมองด้านนอกที่ตัวก้านเนี่ยไม่ได้มี L กับ R ระบุไว้ แต่จะเป็นโลโก้ TOZO เอง มีจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจและก็เหมือนจะเกือบเป็นจุดขายด้วย นั่นก็คือเรื่องไมโครโฟนรับเสียงสนทนาสายครับ บริเวณที่เป็นตัวก้านเนี่ยก็จะมีมีจุดเล็กๆนะจุดหนึ่งอ่าแล้วก็พลิกมาที่บริเวณด้านในตัวหูฟังเนี่ยก็จะพบว่ามีจุดเล็กๆ อีกจุดหนึ่งครับ นั่นเท่ากับว่าเขามีไมโครโฟนคู่ ก็จะมีระบบตัดเสียงรบกวนด้วย ตอนที่เรายืนอยู่ในบริเวณที่มีเสียงรอบข้างเยอะๆ เพราะฉะนั้นพอพูดถึงเรื่องนี้ครับ เราไปดูและก็เราไปฟังตัวอย่างเสียงที่ได้จากการคุยโทรศัพท์ ใกล้ๆบ้านเราเลยดีกว่า
โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ได้ออกมานอกสถานที่แล้วนะครับ แล้วก็มาจอดรถอยู่
ในบริเวณที่ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าใกล้ถนนมากๆเพื่อที่จะทดสอบให้เห็นว่าถ้าเราจำเป็นจะต้อง
ยืนคุยโทรศัพท์ริมถนนอะไรเงี้ยนะ เสียงมันจะออกมาเป็นอย่างไร
ซึ่งณขณะที่เราพูดอยู่เนี่ยก็มีรถวิ่งไปวิ่งมาด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงมีเสียงติ๊ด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 ด้วย ก็คือเป็นเสียงรถที่มันเตือนของผมเองนี่แหละ ไม่ใช่เสียงใครหรอกนะ
เพื่อให้เห็นเลยว่าเสียงที่ได้ยินต้นฉบับในกล้องกับเสียงที่ถูก
Noise cancelling แล้วในหูฟังอะไรเงี้ยนะ มันต่างกันอย่างไร ซึ่งผมก็จะตัดสลับไปสลับมาให้ได้ยินกันแบบนี้นะครับ
อ่า ตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะออกไปยืนริมถนนแหละ แต่ด้วยความที่ว่า
ฝนมันตกอะนะ ก็เลยต้องอยู่ในรถแบบนี้นะ ก็เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันว่าทำไมต้องมานั่งในรถมุมแคบๆแบบประมาณนี้ แต่เปิดหน้าต่างไว้เพื่อรับเสียงภายนอกนะครับ
อ่ะ เอาเป็นว่าเราทดสอบให้เห็นแล้วนะว่าระบบตัดเสียงสนทนาสายที่เป็นแบบ
เสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มันทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็ใช้เป็นวิธีหนึ่งในการตัดสินใจแล้วกันครับ
น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบคุยงาน คุยเล่น คุยเพลินๆเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ยนะ เสียงมันจะได้คมชัดในฝั่งที่ปลายทางได้ยินอ่าแต่เสียงฝั่งนั้นจะชัดหรือเปล่าก็เป็นเรื่องของเพื่อน ถ้าให้ดีนะก็เราก็แนะนำเพื่อนครับ ซื้อหูฟัง TOZO ไปใช้เสียงจะได้ชัดๆ เอาล่ะ เรื่องถัดมานะครับ ผมว่าเราเข้าเรื่องแอปพลิเคชันกันเลยดีกว่า เพราะแอปจะเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง แต่ก่อนที่จะพูดถึงแอปเนี่ยเรามาดูวิธีการสั่งคำสั่งหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดว่า เราไม่โหลดแอปล่ะสั่งอะไรได้บ้าง เอาง่ายๆครับ ตัวก้านหูฟังเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแตะบริเวณด้านบนหน่อย เพื่อเป็นการทัชคำสั่งต่างๆ อย่างแตะหนึ่งครั้งก็เป็นการหยุดเพลง แตะสองครั้งก็เป็นการข้ามเพลงได้ อันนี้คือค่าโรงงานที่เขา fix มาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงแอปก็ได้ แต่ถ้าลงแอปละดีกว่าไหม เราโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TOZO มาเลยดีกว่าครับ ในที่นี้ครับเราจะอ้างอิงเสียงที่ได้ฟังก์ชันที่ได้จากการใช้ iOS แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยในเรื่องของอาการปรับแต่งเสียงเอาไปประมวลผลโน่นนี่นั่น ซึ่งมันแตกต่างจากในฝั่ง Android ครับ Android มันมีความแอบโกงนิดนึง เนื่องจากว่าในตัวมันเองมันมีระบบ Dolby บ้างแหละ เพราะฉะนั้นเราใช้ iPhone ดีกว่ามันเป็นกลางก็คือมันไม่ปรับแต่งอะไรเลยครับ เสียงมายังไงมันส่งมาอย่างนั้น ซึ่งเมื่อเราเข้าแอปมาเสร็จเนี่ย เราจะเห็นเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยมันอยู่ในส่วนแรกของหน้าจอเลยนะครับ แยกออกจากกันเลยว่าซ้ายคือกี่เปอร์เซ็นต์ขวาคือกี่เปอร์เซ็นต์เราลองกดเข้าไปในฝั่งของการตั้งค่าครับ จะมี สาม คำสั่งย่อยด้วยกันครับ เริ่มจากสิ่งที่อยู่ใน Key Feature หลักก็คือ Low Latency หรือว่า Game Mode คำสั่งนี้เองเนี่ยค่าโรงงานเขาปิดมาให้ไว้ตั้งแต่แรกนะครับสำหรับใครที่มองว่าเวลาเราเล่นเกมเราอยากได้อรรถรสด้านของเสียงและภาพที่ตรงกันมากๆ เมื่อเราเปิดโหมดนี้เนี่ยภาพกับเสียงก็จะตรงกันมากขึ้น เอาเป็นว่าเราเทียบตัวอย่างให้คุณเห็นแบบนี้ดีกว่า ว่าตอนที่เราเล่นเกมเนี่ยภาพกับเสียงระหว่างเปิดกับปิดไอตัว game mode มันต่างกันยังไงไปดูกันครับ เอาล่ะลำดับถัดมานะครับเราไปดูกันที่ Touch Control เขาจะแยกระหว่างซ้ายกับขวาออกจากกัน ก็คือคำสั่งฝั่งซ้ายกับขวาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้ สมมุติว่าเราเอาการคลิกหรือว่าแตะครั้งเดียวเนี่ยสำหรับฝั่งซ้ายอาจจะเป็นหยุดหรือว่าเล่นเพลง แต่ฝั่งขวาเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเรียก Siri หรือ Google Assistant ก็ได้ เออคือเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ หรือถ้าเราไม่ชอบว่าการแตะครั้งเดียวจะเป็นคำสั่งใดก็ตามแต่อยากจะปิดมันไปเลยก็ได้ครับ ซึ่งก็เป็นวิธีในการป้องกันการมือลั่นไปกดไปโดนอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการกดหรือว่าแตะแบบลากค้างยาวๆประมาณ สองถึงสาม วิเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งคำสั่งเช่นเดียวกัน ซึ่งค่าโรงงานเนี่ยการแตะค้างเอาไว้ฝั่งซ้ายคือลดเสียง ฝั่งขวาคือเพิ่มเสียงนั่นเอง เอาเป็นว่าเราสามารถปรับได้ค่อนข้างอิสระมากๆ อันนี้คือข้อดีของการมีแอปครับ คราวนี้เราย้อนกลับมาในเรื่องของการปรับแต่งเสียงครับ ต้องบอกก่อนว่าการ อี คิว หรือว่า Equalizer ใน TOZO App เนี่ยเขามีหลายแบบนะครับ คือเราสามารถจะเลือกจาก preset ก็ได้ เขามีทั้งหมดตั้ง สามสิบสอง รูปแบบครับ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้สามสิบสอง รูปแบบนี้คุณยังไม่ชอบ ให้คุณไปที่หน้าแอปเหมือนเดิมครับ แล้วไปกดที่ไอคอนรูปดาวครับ อ่า หรือว่าภาษาอังกฤษคือ อี คิว Zone เมื่อเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาจะมีเป็น preset ที่คนอื่นๆ ที่เคยใช้ TOZO เนี่ยเขาเซฟเก็บเอาไว้ แล้วเขาก็จะมาแบ่งปันกันว่า เฮ้ย preset เนี้ยเหมาะกับการฟังอะไร โทนเสียงแบบไหน เน้นกับย่านเสียงนี้เป็นพิเศษอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมเองเนี่ย ผมจะ reference หรืออ้างอิงจาก preset ที่ชื่อว่า standard คือค่าโรงงาน และเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นด้านเสียงกันครับ ซึ่งเรื่องแรกนะ ก่อนที่เราจะไปพูดว่าเสียงมันเป็นยังไงเพราะไหมเนี่ย เราพูดถึงเรื่องของเสียงที่คุณจะได้ยินก่อน บางคนเนี่ยเขาต้องการใส่หูฟังเพื่อที่จะตัดเรื่องของความน่ารำคาญ ตัดในเรื่องความวุ่นวาย หรือต้องการจะพักหู ก็คือการที่เขาใส่หูฟังเข้าไป แต่เขาไม่ได้เปิดเพลงอะไรเลย คือเขาก็อยู่เงียบๆนิ่งๆ แต่การใส่หูฟังมันทำให้เขาสงบขึ้น รอบๆตัวเนี่ยมันเงียบมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องดีครับ มันจะมีเรื่องหนึ่งครับที่คุณต้องรู้ก็คือ เวลาคุณใส่หูฟังแล้วคุณนั่งเงียบๆเนี่ย คุณจะได้ยินเสียงซ่าๆเบาๆ บอกเอาไว้ให้รู้เฉยๆครับ เอาล่ะ เราย้อนกลับมาที่ในเรื่องของเสียงครับ ฟังแล้วเพราะไหม ต้องปรับอะไรไหม แล้วความคิดเห็นเป็นอย่างไร ผมบอกงี้ก่อนนะว่าผมจะเริ่มจาก อี คิว ที่ชื่อว่า Standard เพื่อให้เป็นมาตรฐานเท่ากัน เราเนี่ยอ้างอิงมาจากเพลงทั่วไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เธอไม่ฟังจาก Bedroom Audio หรือไม่ก็ปลุกใจเสือป่าจาก Big Ass ซึ่งโทนเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างครบรสอะนะ แต่เสียงที่คุณกำลังจะได้ยินในรายการที่เรามาเปิดเป็นตัวอย่างเนี่ย ผมเปิดเป็นเพลงที่ผมไปสรรหามา ซึ่งมันไม่ติดลิขสิทธิ์ อันนี้เข้าใจตรงกันว่าทำไมผมพูดชื่อเพลงปกติที่มันฮิตมากๆ แต่ดันไปเปิดเพลงที่คนไม่รู้จัก ซึ่งมันไม่ได้เป็นเพลงหรอก มันเป็นดนตรีเปล่าๆ อันนี้ก็รู้ไว้ด้วยว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากความคิดเห็น สาม ย่านเสียงหลักจาก อี คิว Standard ตามนี้ครับ ย่านเสียงแหลม โอ้โห เสียงนี่พุ่งจัดๆครับ ฉึบฉับแบบชัดเจนมากๆ ฟังแล้วโปร่งใสโล่งหูดี เครื่องดนตรีเนี่ยเด่นทุกชิ้นจริงๆ รายละเอียดไม่หายเลยครับ แล้วไอ้เสียงแหลมเนี่ยไม่ได้เป็นแบบแหลมแสบหูด้วยนะ ผมให้ไปเลยครับ เก้า คะแนน ถ้าไม่ค่อยชอบเสียงแบบปิ๊ดปี๊ดแหลมๆสักเท่าไหร่นะ ผมแนะนำว่าให้ไปปรับ อี คิว อ่ะ เฟดย่านเสียงแหลมลงมาสักลบสามเดซิเบลกำลังดีเลย คราวนี้ไปต่อกันที่ย่านเสียงกลางครับ ย่านนี้เนี่ยดึงให้ทุกชิ้นของเครื่องดนตรีเนี่ยมันชัดเจนขึ้นไปอีกครับ จะมีผลที่แบบเด่นจริงๆก็พวกเครื่องสายครับโซโล่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ช่วงที่เป็นเสียงร้องเนี่ยชัดเจนแบบโดดขึ้นมาเลยคือดีดแบบชัดมากๆซึ่งผมให้ไปเก้าคะแนนแล้วกันครับแต่ว่าผมอ่ะอยากให้เสียงมันกลมกล่อมกว่านี้เพราะผมรู้สึกว่าย่านเสียงกลางมันค่อนข้างจะโดดไปอะนะก็เลยเฟรดย่านเสียงกลางลงมาเป็นแอ่งกระทะหน้าตาประมาณนี้ครับรวมๆแล้วนุ่มหูขึ้นเยอะคราวนี้ปิดท้ายด้วยย่านเสียงเบสเสียงต่ำครับเอาจริงๆแล้วผู้ผลิตเนี่ยเขากำหนดให้เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะแต่ อี คิว Standard เนี่ยผมให้คะแนนแค่ เจ็ดจุดห้า ครับ ผมเนี่ยชอบเบสที่มันมากกว่านี้ก็เลยดันย่านเสียงต่ำขึ้นไปอีกบวกสามบวกห้าเดซิเบลทีนี้ครับเสียงเบสบึ้มบึ้มเลยโอ้โหกลายเป็นว่าปรับแล้วเบสชัดขึ้นมาเป็นลูกๆทุกตับจริงๆเปิดความดังสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเนี่ยเหมือนจะมีแรงกระแทกแรงพัชนิดนึงซึ่งอันนี้ผมอาจจะคิดไปเองแหละ <laughs> หลังจากปรับ อี คิว ตามใจผมแล้วนะผมให้ไปเก้าเลยสำหรับย่านเสียงเบสเท่ากับว่าเมื่อปรับทุกอย่างลงตัวแบบที่ผมแบบชอบแล้วเนี่ยเก้า เก้า เก้า โอ้โหไม่ต่อติดตายอะไรทั้งนั้นโอ้โหหนังบอกอายุมาก เก้า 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 โคตรเก่าเลย คราวนี้ครับถ้าเกิดว่าการปรับแบบผมตามรูปตามกราฟที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยเอ๊ะมันจะเหมือนกับสิ่งที่คุณนิวปรับหรอถ้าอยากจะใช้ preset ที่มีอยู่แล้วมันใกล้เคียงอันไหนมากที่สุดก็ลองเลื่อนๆดูครับจะมีอันนึงที่ผมว่าคล้ายนั่นก็คือ อี คิว ที่ชื่อว่า อาร์ แอนด์ บี ครับเออลองปรับอันนี้ก็ได้ถึงแม้ว่าอาจจะกราฟไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันใกล้เคียงมันจะต่างกันที่ย่านเสียงแหลมของ อาร์ แอนด์ บี เนี่ยมันยังมากอยู่นะถ้าอยากจะลดเสียงแหลมลงมาก็เลื่อนเฟดลงมาด้วยตัวเองก็ได้ครับซึ่งแน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าให้ฟังอยู่นี้เนี่ยผมกำลังจะสื่อว่าจากค่า standard ที่เป็นเส้นตรง flat design เนี่ยปรับให้เน้นเบสเน้นแหลมเน้นเสียงกลางหรือจะเอากลางลงแหลมลงเบสลงไม่ว่าคุณจะปรับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยความยืดหยุ่นของกราฟเนี่ยมันทำได้ดีครับเร่งเสียงเบสจนตันแบบบวกห้าเดซิเบลเลยเนี่ยเสียงไม่แตกพร่าเร่งเสียงย่านกลางให้เต็ม max แบบห้าเดซิเบลก็ยังไม่แตกพร่าเอาเป็นว่า อี คิว ที่เขาสร้างมาเนี่ยเขาสร้างมาให้คุณปรับได้ตามใจเลยครับชอบแบบไหนปรับแบบนั้นแต่ถ้าถามง่ายๆว่าเอาแล้วฟัง standard เนี่ยมันมันไม่ได้เหรอฟังแบบแฟลตตลอดเวลามันไม่ได้เหรอได้ครับก็ขึ้นอยู่กับที่ความชอบด้วยถ้าไม่ฟังเพลงดูคลิป YouTube ทั่วไปดู TikTok ทั่วไปก็ไม่ต้องปรับ อี คิว ก็ได้ถ้าจะให้มาพูดกันตรงๆอ่ะนะการปรับ อี คิว เนี่ยมันไม่มีจุดตายตัวจริงๆอ่ะคือผมก็อ้างอิงจากสิ่งที่ผมฟังแล้วก็เออมันประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือเล่าให้ฟังนั่นแหละส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะต้องฟังด้วยหูของคุณเองเพราะว่าเราอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกันก็ได้อันนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเรื่องถัดไปนะครับมันคือสิ่งที่คิดตรงกันแน่ๆเรื่องของแบตเตอรี่ครับต้องบอกก่อนว่าแบตเตอรี่ของตัวหูฟังเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปเก็บที่ตัวเคสชาร์จอ่าแล้วชาร์จจนเต็มหนึ่งร้อยเลยเนี่ยเอาออกมาใช้เนี่ยมันจะนับได้เจ็ดชั่วโมงครับนั่นคือการใช้งานต่อเนื่องแล้วพอแบตหมดปุ๊บเราก็กลับไปที่เคสชาร์จจนเต็มร้อยอีกครั้งหนึ่งเอาออกมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งถึงจะนับเป็นเจ็ดชั่วโมงอันนี้จะได้รู้ว่ามันนับกันอย่างไรนะครับไม่งั้นบางคนเนี่ยเข้าใจผิดแย่เลยว่าอุ้ยหูฟังเนี่ยใช้ได้แค่เจ็ดชั่วโมงแล้วคือแบตหมดเลยต้องกลับบ้านไปชาร์จไทซีใช่ไหมไม่ใช่ครับคือเขามีแบตเก็บอยู่ที่ตัวเคสชาร์จอีกหนึ่งชุดถ้าเกิดว่าจะรวมระยะเวลาทั้งหมดชาร์จใช้ชาร์จใช้ชาร์จใช้เนี่ยเราสามารถที่จะฟังเพลงดูหนังได้นานสุดอยู่ที่ยี่สิบสามชั่วโมงนั่นเองหูฟังเนี่ยก็ข้างละสี่สิบมิลลิแอมป์แล้วก็ในฝั่งเคสชาร์จเนี่ยก็มีมาให้สามร้อยมิลลิแอมป์ครับถ้าจะชาร์จให้เต็มทั้งระบบในกรณีที่แบตหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ที่สองชั่วโมงนั่นเองเอาล่ะแล้วเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยคาใจคาใจเลยแล้วก็คือถ้าดูที่ดีไซน์รอบๆตัวเคสชาร์จเนี่ยเขาไม่ได้มีปุ่มอะไรมาให้เลยครับวิธีที่จะ reset นะเราเอาหูฟังเก็บไปที่ตัวเคสชาร์จก่อนอ่ะแล้วก็ปิดฝาหนึ่งที แล้วก็เปิดฝาขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ แล้วเราเอานิ้วไหนก็ได้นะ แตะไปที่บริเวณที่เราทัชคำสั่งของหูฟังอ่ะค้างเอาไว้ประมาณสัก หกถึงเจ็ด วิ คราวนี้เนี่ยจากไฟที่มันกระพริบช้าๆเนี่ยมันจะกระพริบเร็วขึ้นอ่าเมื่อกระพริบเร็ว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 แสดงว่าเขารีเซ็ตไอตัวบลูทูธเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามือถือเครื่องใหม่อ่าอาจจะเปลี่ยนจาก iPhone ไปเป็น Android ก็ได้ เชื่อมต่อได้เลยทันที และแน่นอนครับไอสิ่งที่เราตั้งค่า อี คิว เอาไว้อะมันจะถูกเซฟไปใช้กับอีกเครื่องหนึ่งด้วย ถึงแม้ว่าอีกเครื่องหนึ่งจะไม่ได้ลงแอปไว้ก็ตาม เอาล่ะสำหรับเรื่องท้ายๆนะครับก็คือเรื่องช่องทางการสั่งซื้อและ ต้องบอกก่อนว่าราคาเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้คือแบบแปลกมากอะที่จะขายแล้วได้กำไรในทุกวันนี้เออไม่รู้เขาทำได้ยังไงอะนะ ก็เอาเป็นว่านี่คือหูฟังที่มีฟีเจอร์พื้นฐานครบถ้วนในราคา ห้าร้อย ทอน หนึ่ง บาท ซื้อได้ที่ไหนบ้างก็มีทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือแม้แต่ TikTok Shop นะครับ ค้นหา Official Store ได้ง่ายๆเลยก็พิมพ์คำว่า TOZO Official Store ครับ เป็นร้านค้าอย่างเป็นทางการ มีการรับประกันศูนย์ให้ หก เดือนครับ ใครอยากติดตามผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยเข้าไปได้ที่ Facebook ของ TOZO ด้วยเช่นเดียวกันนะ ซึ่งเขาก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาอย่างเรื่อยๆ เอาล่ะ ผมคิดว่าข้อมูลครบถ้วนดี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและดูคลิปนี้จนจบครับ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ